มาพี่น้องหนึ่งดอกแรกแหกหมานเด้อ มื้อนี้ฝนตกได้พี่น้อง วันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝนตกแล้วก็เข้าป่าหลังบ้านอีกค่ะมาจอบเบิ่ง เห็ดปลวกสิออกบ่ ดอกแรกค่ะ เมื่อวานก็มาแล้วได้ค่ะพี่น้องเพิ่นยังบ่ขึ้นนะป้า ขึ้นเมื่อคืนนี้บ่อันนี้ ถืกฝน เมื่อวานยังไม่เห็นนะวันนี้ ขึ้นมากะ เป็นอาหารของแมง แมงหอย เหลือแมงหอยก็คนกิน เมื่อวานยังไม่เห็น คืนเดียวฝนตกอีกพี่น้องเอ้ยมันก็เลย เห็นเหมือนสภาพที่เห็นนี่แหละ แต่อันนี้ชุดนี้แบบต้องเอาไปปิ้งค่ะแซ่บ อันนี้อยู่ป่าหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปหาทางใดดอกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอยากบานจุ่มนี้ หกเจ็ดดอก ฝนตกหำอันนี้ลูกเพิ่นเอาไว้หั่นซะ ดอกนึงเด้อค่ะพี่น้องแต่เบิ่งคือสิเปื่อยละคือสิบ่ได้เอาเพิ่นดอก หม่องนี้ก็เอาแล้วเมื่อวานนี่สองสามดอกพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ขึ้นใหม่ ก็บานแล้ว พี่น้องเอ้ยแต่ละดอก เมื่อวานก็มาแล้วเด้หม่องนี่ เอาไปแล้วโอ้ยพี่น้อง ขอเด้อขอเด้อ ตัดขี้ตุ่มออกก่อน ขึ้นเมื่อคืนนี่ก็บานเร็วแท้เนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่บ่อันนี้ ไปล้างสิบ่เปื่อยบ่พี่น้อง ดอกนี่บ่เห็นนะพี่น้องย่างกายแล้วเอ้า สองดอก หอยกินอยากหมดแล้ว ย่างกาย คือออกผู้เดียวบ่มีหมู่เถอะลูก บ่ย้านติอยู่ผู้เดียว อันนี้ก็เห็ดดิน บ่แม่นเห็ดปวกเห็ดดิน ก็เอาดอกงามๆ ไข่หน้าเขียว ได้อยู่บ่โอ้ยเปื่อยพี่น้อง หมุงละดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไม่ออกเป็นหมู่ อันนี้เห็ดพี่เหลอ โอ้ย เห็ดกอ เห็ดพี่เหลอ เห็ดบวกดอกหนึ่ง ดอกนี้เน่าแล้ว โอ้ยได้บงละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดพี่เลอเห็ดกอ แดง เจ้าของเพิ่นนี่นี่ โอ้ยหมงละดอกอีหลีพี่น้อง ฝนตกใส่เพิ่นอยากมื่น ลื่นมือ ปกติเดินนี่พี่น้องเอ้ยเต็มพลานเด้ปีก่อนๆ <laughs> ปีนี้เห็นดอกเดียวหรือยังบ่ออก บ่แม่นสิได้ปิดคลิป เห็ดใครดอกงามๆนี่บ่พี่น้อง งามอีหลีโอ้ย เห็ดไข่ ว่าแล้วว่าสิบ่มาจอบแล้วพี่น้องเอ้ย มาสองมื้อแล้วบ่ออก ออกแล้วบาทนี้ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว นี่พี่น้อง จุ่มนี้นี่ เออออกแล้วเอา คือสิเต็มกระตาอยู่ดอก กระตาน้อย เมื่อก่อนก็มาเมื่อวานก็มา เมื่อวานยังบ่ออกเลยพี่น้อง ออกเมื่อคืนนี่แหละอันนี้ เจอฝน อืม เอาเพื่อคืออยากเปื่อยๆเนาะเอา แล้วสำหรับก็ห้อยร่วม อย่าเหยียบเห็ดแม่ไหม เอาเก็บได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้ โอ้ยเก็บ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  ดอกใดเก็บได้ก็สิเก็บพี่น้องเออเก็บบ่ได้ก็ เป็นอาหารกิ้งกือ ตัวพี่พี่น้อง อืม ญาติญาติญาติ อ่ะแบ่งกัน ได้อยู่บ่น้ออันนี้ ได้แต่ดอก อันนี้เปื่อยแล้ว อันนี้ก็ได้แต่ดอก เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้เปื่อยแล้ว ตัวนี้ได้แต่ดอก ขอเด้อขอเด้อ สองดอก สาม พี่น้องเอ้ยฝนตกเปื่อยเบิด ฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ดอกไหนไม่ได้ก็เอาไว้เป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ เปื่อย ดอกไหนไม่ได้ก็เอาไว้เป็นมื้อนี้ก็ว่าสิบ่ย่างมาได้พี่น้องทางนี้ ย่านเพิ่นบ่ออก ย่างมาสองมื้อแล้วเฮ้ยเนาะเพิ่นบ่ออกเด้ ก็เลยบ่อยากย่างมาละบัดนี้ ถ้าบ่ย่างมาเพิ่นก็เปื่อยแล้วนี่มื้ออื่นก็เอาบ่ได้แล้ว สำนี้ก็เปื่อยตั้งหลายล่ะ หมู่นี้สี่ดอกสิได้จักดอกเนาะโอ้ยห้า เอาหก ได้แต่ดอก อันนี้ก็ได้แต่ดอกขามันก็ กินไปหมดแล้ว หมู่นี่ก็สองสามปีเลยได้พี่น้องเออบ่ออก ปีนี้ออก แต่หมู่ที่เคยออกปีก่อนๆปีกายนี่ก็ยังบ่ออก ยุงกัด ยุงก็อยากกินคนคนก็อยากกินเห็ดโอ้ยเปื่อยพี่น้องเอ้ยนะ ได้ดอกนี้ อันนี้เปื่อย เปื่อย ได้อยู่ นี่สิเต็มกระตาน้อยละ ยุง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  ยุงก็หลายโอ้ยเย็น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  กัดหูกัดหน้า เมื่อตัดตีนอยู่เฮือนพอเด้อบ่ไหวบ่ไหวยุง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  ยุงเยอะครับยุงเยอะ สิเมื่อตัดตีนอยู่เฮือนเด้อ ยุงกัดปาก สั่งเด้ ว้าวอยู่แหวะแหวะก็ยังกัดเนาะยุงนี่ก็ได้ หิวแห้งติ เปื่อยก็บ่เอาเด้อตัวใดเปื่อยเอาจังหน่อยแล้วลืมมีดแล้วเบ้อพี่น้องเอ้ย ปะมีดแล้วก็สิลืมเลย ยุง ยุงกัดมือ กัดหน้ากัดหู ทายากับบริยานในยุงอันนี้ก็ได้ สามดอก อันนี้เปื่อยแห้งละ เปื่อยแห้งก็บ่เอา อันนี้ก้านมันแซ่บ อันนี้จักดอก เอ๊ะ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  ยุงกัดมือ เปื่อยแห้งอันนี้ เอาอยู่บ่ สอง สองยุงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือผมมาเจอเมื่อวาน เมื่อวานมาจอบก็ไม่เจอกันเลย ดีแล้วที่มาวันนี้ เต็มแล้ว ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกดอก อันนี้เปื่อยเอ้าโอ้ยแข็งแรงเนี่ยนี่บ่เปื่อย เปื่อยทิ่มเบิดพุ่นนะ หนึ่งดอก โอ้ยได้แต่ดอก ขามันกิ้งกือกินกิ้งกือน้อย ปีนี้มีแต่กิ้งกือตัวน้อยๆอ้าวหมดละจุ่มนี่ เกือบเต็มกระตาน้อยละพี่น้อง โอ้ยว่าสิบ่มานกะมานคือเก้ายายตุ้ม โชคดีที่ย่างมาจอบทางนี้ว่าสิบ่มาแล้ว <laughs> ฝนลิ้นแย่ๆย่านน้ำเข้ากล้อง พี่น้อง เบิ่งดอกนี้ โอ้ ถ้าไม่มาวันนี้จะเสียใจ ดูขา หืม เห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้อง เห็ดป่นแซ่บปวกกินขาเพื่อน ว้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหรอก เสียดายเด้เมื่อวานบ่ได้มา อืมพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่ โอ้ยเพิ่นบ่ออกหลายๆปีเนาะก็เลยบ่ได้มาเมื่อวานก็บ่ได้มาเสียดายเด้ ได้อยู่ ปิ้งป่นอันนี้ เสียดายยังยายตุ้มอ่ะพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่ พี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน อีกฝูงนึงสิบกระดอก เสียดายเนาะพี่น้อง เจอกันช้าไป หนูก็บานหมดแล้ว แต่ก็ยังเอาได้อยู่เอ้า เอาซ้ำเอาได้สิบตัดตีนเด้อ ยุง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  นั่งตัดตีนนี่แหละยุงหามแล้วพี่น้องเอ้ยทายาแล้วก็ยังบ่ บ่ทน เขาก็หิวเนาะ อุ้ย กิ้งกือใหญ่ กิ้งกือน้อย เก็บสกตาเลยแหละ ไปตัดตีนอยู่เฮือนดอก จักหน่อยก็ลืมมีดอีกแล้วเบิ่นพี่น้องเอ๋ย ที่มีดสามสี่เล่มแล้วเมื่อปีนี้ ดอกนี้คืองามเนี่ยเนาะเอ้า สมบูรณ์ นี่ก็ ดึงเอาเลย อันนี้ก็ดึงเอาเลย บ่มีอีกบ่เห็ดปวกตาบใหญ่ๆสองสามดอกเน่าปะซ้ำ โอ้เมื่อวานนี่คันมาเลาะเสือได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่มาเลาะเอง บอกเห็ดปวกนี่ต้องเลาะซุกมือ ถ้าบ่เลาะซุกมือแล้วลักออกแต่แท้ ขนาดมาซุมือ แต่มาบ่ฮอดโมง ย่างลบ มาแล้วก็ย่างลบเมื่อ เพราะคิดว่ามันไม่ออก <laughs> โอ้เปื่อยเปื่อย นี่สองดอกสามดอกเปื่อย เสียดายเด้ เสียดายเราเจอกันช้าไป จะเป็นสองดอกสุดท้ายของวันนี้หรือเปล่า อันนี้เอาได้ไหม ได้แต่ดอกขาเหียนหมดแล้ว เต็มกระตาพอดีพี่น้องเอ๋ยเห็ดปวกวันนี้ ยังมีอีกยังมีอีก เดี๋ยวจะหาดูอีกก่อน เผื่อเจอดอกใหญ่ๆอีก หมดแล้วบอก หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้ว กอไผ่ได้เนี่ยพี่น้อง สองสามปีก่อนพวกเพิ่นออก ปีกายปีก่อนบ่ออกออกผู้สองปีก่อนพวกก็เลยบ่ค่อยได้เลาะมาทางนี้ จะคือจังได้จังเลาะปีนี้ <laughs> เอา เลาะมาอยู่เมื่อวานนี่แต่บ่ได้ลงมาทางใต้กอไผ่นี่ก็เลยบ่เห็นเห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้อง เอา ก็ได้เต็มกระตาคือกัน ยังอีกยังอีกพี่น้อง อยู่ใน อยู่ในดง อยู่ในดงกิ่งไผ่ อุ้ย สองดอก อีกดอกใหญ่ดอกหนึ่ง อืม ดอกสุดท้ายของคลิปนี้หรือเปล่าพี่น้อง อีกอีกอีกยังบ่หมดสองดอก พี่น้อง ยังไม่หมดสองดอกสองโอ้ย เบิ่งพี่น้องเพิ่น ขอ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  ขอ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 บื้ย เพิ่นบ่ยอมได้อพี่น้อง <laughs> อืม อืม สวย ผลงานวันนี้พี่น้องเต็มตา โอ้ยเสียดายแต่ ฝนตกห่ำเพิ่นนี่แหละเมื่อคืนนี่ ตกสามสี่มื้อติดแล้วกลางคืน ถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็นี่ค่ะ ก็ได้เต็มกระตาหมานเหมือนกันเกือบไม่หมานแล้วค่ะเพราะว่าไปเลาะป่าหลังบ้านแล้วก็ได้เห็ดมาสี่ห้าดอกเนาะตรงที่เอาเมื่อวานก็ว่าจะเดินเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องเลาะเลาะเลาะมา คิดยังไงไม่รู้โอ๊ยกลับไปดูตรงอันคูสะหม่องที่มันเคยออก ไปเลาะสองวันแล้วค่ะมันบ่ออกก็เลย ว่าจะเข้าบ้าน เปลี่ยนใจไปเลาะก็ได้มาหนึ่งฝูงนะคะนี่ค่ะ
มันคือเห็ดอะไร
มันคือเห็ดปวกครับผ
ไหนลองจับดูหน่อย
ม แต่เสียดายตรงคูสะนะไปเมื่อวานไม่ได้ลงไปข้างด้านล่างตรงกอไผ่พี่น้อง เห็ดปวกตาบดอกบากยายสองดอกเน่าแล้วบ่เป็นหยัง <laughs> เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อ ปีต่อๆไปก็เก็บได้คือเก่า คลิปนี้ยายตุ้มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเด็กชายกุมภาเอาเร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเอาเร็วเด็กดีครับ สวัสดีครับ เร็ว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ยิ้มหวานด้วย เอ้ยตืดตืดตืดบ๊ายบายค่ะ